มาครับเดี๋ยวผมจะมาทดสอบเสียงกริ่งเบรกนะครับผมว่ามันจะสุดยอดมากน้อยขนาดไหนนะครับ นี่มาดูซูมใกล้ๆ สายวิ่งออกอย่างสุดยอดนะครับผม มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วไป ไป ไป
โอ้โหมาแล้วมาแล้ว
นี่เป็นไงครับเป็นไงครับดูใกล้ๆกันครับ
โอ้โหโค้งให้สุด ไพโอเนียครับผมกับของอาชิโน่รอกอาชิโน่ LK ครับ
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องธนากรฟิชชิ่งด้วยนะครับ
เอาเฮ้ยคนรีวิวไปไหนวะเฮ้ย เอา ทำอะไรวะ
ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมร้านธนากรฟิชชิ่งข้อคนติดเบ็ดอุดรธานีของเรานี่เองนะครับผมอุดรก็ช่างนะครับส่งแม่งทั่วประเทศนะครับบอกเลยนะครับ
เฮ้ยทำไมมันเก่าจังเลยอ่ะ
ลาวเวียดนามเขมร อะไรบ้างประเทศอะไรเรายังไม่ไปเกาหลีก็ส่งแล้วนะครับท่านผู้ชมนะสั่งเข้ามาได้นะครับส่งแน่นอน 100% นะครับท่านผู้ชมนะทั่วประเทศเอา
ทั่วประเทศเลย
โหลดละนี่ครับท่านผู้ชมสั่งของมาช่วงนี้นะครับแจกสติกเกอร์สวยๆนะครับ
นี่
นี่
เฮ้ย
ติดแล้วหมานติดแล้วเท่ติดแล้วโคตรหมาน คูณ2นะครับท่านผู้ชมนะนี่หลังรถก็ติดแล้วเห็นไหม
เออ
นี่รถประจำตำแหน่งเราก็นี่เห็นไหม
สุดยอด การตลาดดีจัด ก็ติดเหมือนกัน
เอาเฮ้ยติดไหม มาท่านผู้ชมช่วงนี้นะครับผมได้มีเพื่อนๆนักตกปลาได้สอบถามกันเข้ามานะครับผมก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำโปรนะครับทำโปรรอกบวกคันตกหน้าดินราคาไม่แพงนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับนะครับสำหรับนักตกปลาที่หนึ่งไม่อยากได้คันกาไฟ
เฮ้ย
แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นกาไฟแหละแต่ว่าเป็นกาไฟผสมคาร์บอนแล้วก็ไฟเบอร์นิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ คันจะแตกต่างจากคันที่มันเป็นกาไฟแท้ 100% นะครับผมพวกคันกาไฟแท้มันจะรู้สึกว่ากระด้างกระด้างนะครับแต่ว่าคันตัวนี้นะครับเป็นไฟเบอร์ผสมคาร์บอน แล้วก็มาผสมกาไฟอีกทีมันจะให้ความรู้สึกแบบ รู้สึกดึงๆนะครับท่านผู้ชมใช่แต่ว่าคันตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็น
ดึงๆเลยเหรอ
blank ที่ไม่เหมือนตัวอื่น นะครับท่านผู้ชมเป็น blank ที่ผมคัดมาอีกรอบแล้วถ้าเป็นคันไฟเบอร์ร้อยคันไฟเบอร์ร้อยผมจะอธิบายให้ฟังคันไฟเบอร์ร้อยสมัยก่อนนะครับมันจะเป็นประมาณนี้จะเป็นโคนใหญ่ อันนี้อธิบายให้ฟังนะจะเป็นโคนใหญ่ แล้วนะครับท่อนบนลงมาสวมท่อนล่างนะครับแบบนี้ ฟึบมีท่านผู้ชมหลายคนสอบถามกันเข้ามานะครับบางทีท่านผู้ชมอาจจะไม่สบายใจเวลาไปตกปลากลางแจ้งเวลาฝนตกอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าคันตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับคันตัวนี้นะครับที่อื่นอาจจะขายแพงกว่านี้นะครับแต่ว่าที่นี่ธนากรฟิชชิ่งได้นำเข้ามานะครับผมทั้งหมดประมาณ1,000 กว่าคัน
โว้
พอนำเข้ามาคันกว่าคันนะครับผมก็ได้พูดง่ายๆนะครับผมอย่าไปบอกใครนะครับผมได้ต่อรองนะครับผมต่อรองจาก บริษัทนะครับ
เฮ้ย
ได้ส่วนลดมาเยอะ ผมก็มาจับมาลดให้ท่านผู้ชมเลยนะครับ
จริงจังไหมเนี่ย
ผมไม่ได้เก็บส่วนลดเพื่อจะไว้เป็นกำไรของผมนะครับผมได้พอประมาณก็เอาละกำไรพอนะครับไม่ต้องเอาเยอะผมอาศัยขายหมดไวๆขายไวๆเพื่อจะได้เอาสินค้าตัวใหม่นะครับสินค้าอุปกรณ์ตกปลาในประเทศไทยของเราโลกใบนี้นะครับไม่ใช่มีจะมี น้อยๆอย่างนะครับมันมีเยอะมากนะครับท่านผู้ชมใช่เยอะมากผมจะ
เยอะมาก
สามารถนะครับผมถ้าขายออกไวผมก็ได้ สั่งมาใหม่ใน มวลที่มันเยอะขึ้น ที่มันเยอะมากๆเพื่อจะกดราคาลงได้เรื่อยๆนะครับกดราคาเพื่ออะไรเพื่อจะมาลดให้ท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะผมได้กำไรนิดๆหน่อยๆ พอจ้างลูกน้องได้แล้วนะครับแล้วก็สามารถนะครับผมทำให้ธุรกิจโฟไปด้วยได้ด้วยดีไม่ขาดทุนก็พอนะครับท่านผู้ชมนะถ้าผมไม่มีท่านผู้ชมคอยอุดหนุนผมก็ไม่มาถึงวันนี้นะครับผมอาจจะโม้ไปบ้างนะครับหรือว่าขี้คุยไปบ้างนะครับแต่ว่า
โคตรโม้อ่ะ โคตรขี้คุยเลย
การโม้การขี้คุยมันเป็นเพียง character ของผมนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมไม่เคยเปลี่ยนแปลงก็คือความจริงใจที่มีให้ท่านผู้ชมนะครับนะเราขายของด้วยความจริงใจแล้วก็ขายของด้วยความ ไว้เนื้อเชื่อใจ
ถึงหน้าตาจะดูทรงโจรก็เถอะ
ทรงโจรเนี่ยครับดูหนวด
แต่โดนใจ
โกนออกแล้วไม่คือลูกจำไม่ได้ครับลูกจำทรงนี้ได้นะครับ
<laughs> ลูกไม่นอนด้วยเลย
ก็เลยปล่อยไว้แบบนี้ผมก็ประมาณนี้นะครับผมนะ เราขายของด้วยความจริงใจผมอาจจะดูโม้ไปบ้างนะครับบางทีลูกค้าก็บอกว่าผมโม้เกินไปก็ช่างผมเป็นตัวของผมแบบนี้
ถูกต้องแล้ว
ใช่ก็คือ ผมจะเป็นสไตล์นี้นะครับท่านผู้ชมคุยเยอะหน่อยบางทีลูกค้าเข้ามาร้านสมัยก่อนนะครับบางทีขี้เกียจคุยกับผมนะครับผมก็คืออยากอธิบายอยากทำให้ท่านผู้ชมตกปลาแล้วสนุกมากที่สุดแล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมตกปลาแล้วได้ปลานะครับท่านผู้ชมบางทีผมอาจจะอธิบายเยอะเกินไปนะครับแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ผมได้พบเจอแล้วก็ถามผู้รู้ต่างๆมานะครับเพื่อจะมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับรู้มากที่สุดนะครับแล้วก็พัฒนาการนะครับนำเสนอไปเรื่อยๆนะครับว่าการนำเสนอแบบไหนท่านผู้ชมดูผ่อนคลายนะครับผมนะ ก็ขออภัยด้วยในความขี้โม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 นะครับท่านผู้ชมนะ
อ่ะ
วันนี้นะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้นะผมบอกไว้ให้เลยนะครับคันตัวนี้นะครับผมจะมาแต่คันมันไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะมันต้องมาคู่กับรอกที่เคยเกิดเป็นไวรัลและเป็นกระแส
เฮ้ย
จริง ก็คือ
อาชิโน่
อาชิโน่
LK
LK แต่ว่ามารอบนี้นะครับผมมีแค่
Yes
4,000 และ 3,000 เพราะว่า 6,000 แม่งผมเหมามาหมดแหละ
ผลิตไม่ทันเนาะ
ไม่ใช่ผลิตไม่ทันก็คือช่วงนี้นะครับยิ่งปิดตรุษจีนเมื่อกี้นะครับประเทศจีนปิดตรุษจีนประมาณเดือนครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดือนครึ่งที่เขาปิดไปก็เท่ากับเขายกเลิกนะครับเขายกเลิกรายการผลิตไปเดือนครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วกว่างานมันจะรันไปแล้วก็ออเดอร์มันเท่ากับปัจจุบันก่อนที่จะตรุษจีนนะครับมันก็ไม่ใช่นะครับผมช่วงนี้ขาดตลาดด้วยราคาขึ้นด้วยแต่ว่าส่วนตัวผมนะครับไม่ขึ้นกับท่านผู้ชมนะครับขายแม่งราคาเท่าเดิมได้น้อยก็ช่างแม่ง
เออ
นะครับผม
โคตรสุด
ขนส่งก็ขึ้นนะครับแต่ว่าผมไม่ขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะนิดๆหน่อยๆเราก็
แบ่งปันกัน
สามารถออกให้ท่านผู้ชมได้ก็ออกไปนะครับผมถ้าไม่ไหวจริงๆผมคงจะมาพูดแล้วแต่ว่าก็ถือว่าผมรับได้แล้วกันนะครับผมนะช่วงนี้นะครับเดี๋ยวแถมสติกเกอร์ไปด้วยถ้าสั่งมาชุดนี้แถมสติกเกอร์ไปด้วยนะครับมานะครับผมนอกเรื่องไปเยอะแล้วนะครับวันนี้นะครับผมก็นะครับอาชิโน่ เดี๋ยวเปิดให้ดู
อ่ะเปิดเลย
ก็มาทำเป็นฉากไว้เฉยๆครับขี้เกียจยกออกมาเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูว่าคันพันคันแม่งเต็มหลังรถขนาดไหนมาโอเคไปดูรูป ตัวนี้มาอีกแล้วครับพันคันครับผม เปิดครับ ตัวนี้นะครับผมเป็น LK อันนี้เบอร์เท่าไหร่วะอันนี้เป็น LK 4,000 นี่มาดู
เบอร์ 4,000
ไหม
ที่เราเคยขายเนาะ
ใช่ที่เราเคยขายแต่ว่ารอบก่อนผมขาย 5,000 กับ 6,000 ตัวนั้นก็ได้หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เลยแป้งไปเหมาตัวนี้มาเลย
แต่ว่ารอกตัวนี้ใช้ดีนะ
รอกตัวนี้มีจำนวนจำกัด มีจำนวนจำกัดผมบอกเลยว่าทำไมถึงว่ามีจำนวนจำกัดนะครับแต่ก่อนผมบอกว่ามีพันกว่าตัวอะไร มันก็หมด แป๊บเดียวนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วมาแค่ไม่กี่ร้อยตัวรีบเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็คันตัวนี้ ก็หมด เห็นปรากฏการณ์โลโก้ไหม
เออว่ะ
คันโลโก้แม่งขายมาถึงอาทิตย์อะหมด
สุดยอด
แล้วก็ท่านผู้ชมเห็น BG ไหมBG ก็ตอนแรกอะมา200ผมโพสต์ลงวันเดียวหมด
หมดเลยเนาะ
ใช่เสร็จแล้วนะครับผมก็ได้ไปหยิบยืมร้านนั้นร้านนู้นร้านนี้ร้านนู้นหลายๆร้านมาเพื่อจะมาขายให้ท่านผู้ชมได้อยู่100 กว่าตัวตอนนี้เหลือไม่ถึง50ตัวละ รีบได้รีบเลยนะครับผมสั่งกันเข้ามานะครับ LK ให้ดูตำนานที่หายไปช่วงหนึ่ง
โว้
เพราะว่าเบอร์ใหญ่ไม่มีผมก็เลยไม่รู้ว่าจะสั่งมาแล้วก็มาจับใส่กับตัวไหนนะครับผม
สวย
ตัวนี้ก็คือ4 ball bearing นะครับส่วนตัวผมแล้วบอกเลยว่าเป็นรอกที่คุ้ม นะครับในราคานี้นะครับผมเปิดราคาไปเลย
อ่า
ตัวละ300 บาท
เฮ้ย ร้านอื่นเขาขายแพงกว่านี้นะ
ใช่300 บาท
จริงจังมันให้
จริง
โคตรสุด
บอกเลยว่าสุดยอดนะครับผมมีทั้งนะครับ ทั้ง 4,000 และ 3,000 นะครับท่านผู้ชม
เบอร์ 3,000 4,000 เบอร์ 3,000เฮ้ยทำไมวันนี้ดูสุภาพจังวะใส่เกิบดูสุภาพมากเลย
เกือบอะไรนะเกือบผ้าใบเหรอ
เออ วันนี้จะไปไหนวันนี้
วันนี้เหรอครับผมว่าจะหนีไปเที่ยวครับ
เที่ยวตลอด คนหล่อก็เงี้ยใช่ไหม
ไม่หล่อแต่ว่าโอนไวนะครับท่าน
โอ้โหเยี่ยมไปเลย
<laughs> นะครับผมพูดเล่นนะครับรักครอบครัวนะครับรักครอบครัวที่สุดในโลกไม่ใช่
<laughs> สุดยอด
นี่แล้วก็เบอร์ 3,000
เบอร์3,000
สีลูกปืนนะครับเบอร์ 3,000 สีลูกปืนนะครับผมอ่ะ พูดมากเจ็บคอนะครับท่านผู้ชม เบอร์ 3,000 ก็ตัวละ300 บาทแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมจะเอาแค่รอกนะครับ จะเอาแค่รอก ฟังผมดีๆนะครับ ฟังผมดีๆจะเอาแค่รอก ซื้อ2ตัวขึ้นไป
เฮ้ย
เหลือตัวละ
เฮ้ย
290 บาท
เฮ้ยจริงจัง
จริง
นี่
2ตัวขึ้นไปตัวละ290บาท
อันนี้คือจัดโปรจริงใช่ไหมเนี่ย
ใช่อันนี้เบอร์ 4,000 อันนี้เบอร์ 3,000 ดูเอา
นี่เบอร์ 4,000อันนี้เบอร์ 3,000
นะครับ
เฮ้ยว่ะ
ก็มือผมก็ถือว่ามือใหญ่อะ
แข็งแรงเนาะตัวนี้
ใช่
โคตรสวย
คนมือใหญ่หามใหญ่นะครับบอกเลย
เฮ้ย เฟซบุ๊กจะแบนไหม
ขนาด หัวหน้าเผ่านะครับดีเจภูมินะครับยังไม่โดนแบนเลยเราไม่ต้องกลัว
ได้ยินข่าวว่ามาอุดรใช่ไหม
อยากไปหาอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับผมดันผมไปหาดีเจภูมิหน่อย
อยากไปเกาะใช่ไหม
อยากไปก่อดังครับ มา2ตัวขึ้นไปตัวละ290 บาท
เจ๊
นี่ครับ มาดู นี่ ธนากรฟิชชิ่ง ธนากรฟิชชิ่งนี่สาขา2นะครับผมก็คือสาขาแรกพ่อผม
นี่คือบ้านเลขที่ถ้าใครจะ
ถ้าใครจะตามถ้าว่าผมโกงถ้าว่าผมไม่ซื่อสัตย์ตามได้เลยตามบ้านเลขที่นี้
ตามได้เลย มาเลยเนาะ
ใช่มาหาผมเลยนะครับ
ถ้ามาจริงๆล่ะ
บ้านก็มาเลยเพราะว่าผมขายของทุกอย่างหรือว่านำเสนอทุกอย่างผม
<laughs> มาเลย
ด้วยความจริงใจเท่านั้น ตัวนี้7 ฟุตนะครับผมใช่เปล่าวะ นี่ มี2สีนะครับท่านผู้ชมแต่ดูแปะไปก่อนเพราะว่าแกะลังแปะนี่ลังเก็บอยู่นี่ นี่ท่านผู้ชม หนวกหูนิดหน่อยก็อดเอาเด้อท่านผู้ชมเพราะว่าเราทำงานกันจริงๆนะครับไม่ได้เฟกนะครับส่งของทุกวันส่งไวส่งจริงส่งแน่นอน 1,000,000%
ไม่ใช่รับออเดอร์แล้วไปนั่งจิบกาแฟใช่ไหม
โอ้โหแบบนั้นเขาเรียกว่าออเดอร์น้อยครับท่านผู้ชม
สบายเกิน ตายแล้ว
ของเราออเดอร์วันหนึ่งหลายร้อยชิ้นนะครับ
มา เฮ้ยโคนมันใหญ่จังวะ
นี่
โคนโคตรใหญ่อะ
คนก็ถือว่าโอเคนะครับ
เฮ้ย ดึงดึง
นี่คันตัวนี้นะครับ จุดเด่นอยู่ที่นะครับ ตัวนี้โลโก้แม่งโคตรเท่
ไพโอเนียโอ
ในราคาหลัก้ร้อยต้นๆนะครับ
สีแดงกับสีน้ำเงิน
ใช่หลักร้อยต้นๆนะครับ แล้วก็เป็นด้ามไม้กอก
ยาวเลย
มีแหวนแต่ง
เฮ้ย เฮ้ย แปลกดีว่ะ
เท่เปล่าเว้ย
โคตรเท่
รีซีทเป็นของไพโอเนียนะครับ
ของแท้เนาะ
แท้แน่นอน นี่โลโก้นะครับผม สติกเกอร์สคบครบนะครับ
ครบของแท้แน่นอน
ไม่ต้องมาตามฉันนะครับ
ไม่ต้องตามฉัน
ช่วงนี้พอรู้กฎหมายนะครับ เพราะว่าจะกำลังจะจด ถ้าไม่เป็นบริษัทก็หจกนะครับ สักหน่อยคอยดูนะครับ ไพโอเนีย
โคตรสวยว่ะ
สวยไหม
สวยมาก เฮ้ย มีไอเขาพันมาจากโรงงานเหรอ
นี่พันกันกระแทกนะครับถือว่าโอเคใช่
เออเขาใส่ใจลูกค้าเนาะ
แล้วก็ตัวนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ แล้วก็คันเหมือนผมพูดนะครับ สวมข้างบน เห็นไหมมีแบงค์
อืม โอ้
อย่างหนา
แบงค์หนาอยู่นะ
แล้วก็ตัวโคนในตัวปลายอย่างเท่ แล้วก็ไกด์สามขา
สวยๆเลย
นี่ตัวปลายเป็น แบบนี้สีชานะครับ แล้วก็รูไกด์ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผม โอเคนะครับผมแล้วก็ผมบอกเลยว่า
เออว่ะ โคตรใหญ่
ไม่สุดไม่สั่งมาขายเพราะว่าผมได้คัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าไม่คุ้ม คุ้มแบบไหนท่านผู้ชมเป็นได้ด้ามไม้กอก
โอ้
ได้ด้ามไม้กอก
มีแหวนแต่ง
ได้แบงค์ที่ไม่ใช่ไฟเบอร์นะครับผมมันเป็นไฟเบอร์ผสมคาร์บอน แล้วก็ผสมกาไฟนะครับผมจะให้ความรู้สึกแบบกระเด้งกระเด้งอ่ะเห็นไหม
ดึงดึง
นี่เห็นไหม
ไม่ถึงกับอ่อนมากใช่ไหม
ไม่ถึงกับอ่อนมากนะครับท่านผู้ชม8ฟุตตัวนี้ผมเห็นแค่2สีนะครับผมไม่รู้ว่า ขนาดอื่นมันจะมีสีไหนบ้างนะครับมาเดี๋ยวเรามาอ่าน weight กันนะครับเดี๋ยวจะเอาตัวอื่นให้ดูด้วยนะครับ นะครับผม ตัวนี้เป็น8ฟุตนะครับ802นะครับผม 2.40 นะครับ2เมตร40เซนนะครับแล้วก็ weight อยู่ที่ 10-20 weight เหยื่ออยู่ อันนี้เท่าไหร่วะ
4.5
4.5 ขีด 9.1 นะครับผมแล้วก็ ข้างใต้นะครับ casting นะครับผมแล้วก็อะไรเนี่ย weight เหยื่อ
เวท เหยื่อ 40-80 กรัม
40 80 กรัมนะครับผมอะไรไม่รู้นะครับผมมางองมาแงงมาลองกองแกงในหัวใจเธอขอโทษที่เขาไปเป็นมาลองกองแกงมาลองกองแกง
สเปคอ่ะ <laughs> เอาให้จบนะ
<laughs> นะครับผม8ฟุตเดี๋ยววางไว้ก่อนวิ่งนะครับตัวนี้เป็นคัน7ฟุตมันไม่ค่อยมีของกันผมต้องตุนเยอะมากนะครับผมได้สั่งไปอีกล็อตหนึ่งแล้วขนาดยังไม่ขายนะครับผม
โว้ เฮ้ย
เอ้ยลืมบอกชื่อคันตัวนี้มันอ่านว่าคัน
ชื่อว่า อ่า
มิกลาสนะครับมิกลาส
มีกราดพลัส
พลัสนะครับท่านผู้ชมของ
มิราดมิรากเหรอ
มิราชพัดหรือเปล่านะครับผมนะช่วงเราไปโรงเรียนเราไปทำอะไรนะ
มิราดพลัสมิราดพลัส เราไปตกปลา
อยู่สระโรงเรียนนะครับท่านผู้ชมไม่เข้าเรียนที่อะไรเลยนะครับผม
<laughs> ขโมยปลาไปแดกนะ
นะครับของไพโอเนียแท้แน่นอนนี่รูปร่างคันก็ประมาณนี้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม
เหมือนกันเลยเนาะ
โคตรสวยอ่ะท่านผู้ชมดูดิ สวยหรือเปล่า ตีหน้าดินโคตรสุดนี่ดู งานโครงงานเคลือบอะไรก็สุดยอดอยู่เห็นไหม
เหนียวไหมครับตัวนี้เหนียวเนาะ
ผมไปทดสอบมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับไปทดสอบมาเป็นที่เรียบร้อยทดสอบหลายครั้งต่อหลายครั้งนะครับผมถ้าใครอยู่ดอนไปถามเลยบอกบนวิชชิ่งพาร์คเจอผมเกือบทุกวันมา weight เท่ากัน นี่เห็นไหม
สุดยอด
weight เท่ากันตัวนี้7 ฟุต
อ๋อ
มาเอาไว้ก่อน
ก็คือทุกฟุตเวทเท่ากันเลย
ใช่ weight เท่ากัน นี่ตัวนี้เป็น9ฟุต
นี่ 9 ฟุต
แม่งหลายอย่างจัดอ่ะต้องรีบละต้องรีบละ
<laughs>
แม่งคนตัดเดี๋ยวบ่นให้กู
หมดแน่นอน
ถ่ายหาเหี่ยวอะไรถ่ายเยอะขนาดนี้นะครับเพราะว่าทุกวันนี้ผมจ้างตัดนะครับผมนะให้โปรดิวเซอร์ตัดให้
ไม่ตัดเองเนาะ
ก็คือบางทีเราตัดเองเราเก็บรายละเอียดไม่ครบนะครับท่านผู้ชมนะ
ใช่ให้มืออาชีพเขาทำไปเนาะ
บางทีแม่งบางคลิปกูยังหลุดเลย
<laughs>
เอาใหม่เอาใหม่1 2 3ยังวายอยู่ดิเลยลืมตัดออก
เฮ้ยตายแล้ว
<laughs> นี่ครับผม
ไหน
สุดไหม ตัวนี้9ฟุตนะครับท่านผู้ชมนะ9ฟุตก็ค่อนข้างที่จะสุดยอด
ดูก่อน อู้สวยอยู่นะ เยี่ยม
นี่มา9ฟุตก็เวทเท่ากันแต่ว่านะครับการวัดขนาดของคันนะครับปลายมันจะเท่ากัน ปลายมันจะเท่ากันแต่ว่าเวลาเขายืดแบงค์เขาจะยืดลงมาทางโคนนะครับโคนมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าบางทีได้ไปนะครับถ้าเป็นคันสั้นไอ้ปลายมันจะแข็งหรือเปล่าไอ้ปลายมันจะอ่อนไปหรือเปล่าเท่ากันกับ10ฟุตเท่ากันกับ9ฟุตเท่ากันกับ8ฟุตนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมสบายใจได้เลยว่าผมไปเทสมาให้แล้วนะครับผมไม่ใช่ขายมั่วๆซั่วๆนะครับ ขายด้วยความจริงใจเท่านั้นนะครับ
สุดยอด
สองสี แจ๋ว
เอ้าอันนี้ไม่มีสีแดงเหรอ
สวยอ่ะ ตัวนี้ไม่มีสีแดงมีสีเนี่ยสีอะไรไม่รู้โคตรสวยโคตรเท่สเปคเหมือนกัน
ถ้าใครไม่เลือกทางร้านก็จะสุ่มให้
โอเค ฟับ
<laughs> โอ้โห
นี่นะครับผมมีเขียวและแดงนะครับผมมารีวิวอยู่ตรงนี้นะครับ ถอดออกอันนี้เป็น10ฟุต
รีบๆเลยครับผมรีบๆเลยรีบๆเลย
รีบเลยเพราะว่าแม่งหลายนาทีแล้ว
โอ้โหรีบๆเลย
เดี๋ยวคนตัดด่ากูอีก นะครับนี่ดูแบงค์
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ แบงค์โอเค
โอเค
อู้หนาอยู่
โคตรสุดยอด
โคตรหนา
โอเคมานี่10ฟุตนะครับ10ฟุตก็ค่อนข้างที่จะ อภิมหาจุกู้เลยนะครับผม
เอาใหม่ดิ โอ้
นี่ค่อนข้างที่จะสุดยอดมาเดี๋ยวดึงให้ท่านผู้ชมดู10ฟุต
อืมอืมอืม โอ้สุดโคตรสุดอีกได้ไหมอีกได้ไหมอีกได้ไหมโอ้โห โอ้โห สุดยอด
นะครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าสุดยอดมากๆนะครับคันตัวนี้นะครับผมคันค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักปานกลางไม่หนักมาก
ไม่หนักมากเนาะ
นะครับไม่หนักมาก ก็สมส่วนท่านผู้ชมก็เป็นคันที่สมส่วนอันนี้สีแดง ไม่ใช่ไว้ตัวนี้15 30
15 30อ๋อตัว 10 ฟุตเนาะ
คันตัวนี้ 10 ฟุต15 30
อืม
15 30แล้วเวทเหยื่ออยู่ที่85 150 กรัม
อืมก็จะได้เยอะหน่อย
โอเค ได้เยอะหน่อยเอาจับไว้เดี๋ยวกูดู9 ฟุตตัวไหมกูลืมดูเว้ย อ๋อใช่10 ฟุตมันจะเป็นเวทที่หนักกว่าเพื่อน10 ฟุตจะเป็นเวท15-30 15-30นะครับผมนะ
เอาไว้เล่นปลาใหญ่
ไม่เล่นปลาใหญ่นะครับหรือว่าตกปลาเขาปลาขาวปลาตามโขงตามเขื่อนสวายได้หมดนะครับท่านผู้ชมนะในราคาที่จับต้องได้เอางี้ละกันจับต้องได้
อืม
ครับคันนะครับผมบอกเลยว่าแม่งโคตรสุดยอดเดี๋ยวจะบอกราคาไปนะครับผมนะ
อ่า
คันอยู่ที่ราคา
ราคา
เดี๋ยวดูก่อนนี่เห็นไหมอันนี้โพย
มีโพยดำ
นะครับ7 ฟุตอยู่ที่ราคานะครับ
ราคา
350 บาท
เฮ้ย ราคาถูกจังวะ
ได้คันเจ๋งๆด้ามไม้กอล์ฟแล้วก็แบงค์กาไฟผสมคาร์บอนแล้วก็ผสมอะไรวะ
เฮ้ย
ไฟเบอร์อีกรอบหนึ่งนะครับผมถือว่าเหนียวทดลองแล้วเรียบร้อยนะครับการันตีแก้วนะครับส่วน8
เฮ้ย สุดจัด
ฟุตอยู่ที่ราคา
ราคา
380 บาท
โอ้โห
ต่างกัน30 บาท จะได้ความยาวขึ้นมาเห็นไหมนี่อยู่นี่นะ
เรียงไว้เนาะ
นะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็9 ฟุตอยู่ที่ราคา
ราคา
ขยับขึ้นไปอีก20 บาทหรือว่า20 บาทของเรานี่เองนะครับท่านผู้ชมนะ400
อุ้ย อุ้ย
บาทเท่านั้น สุดยอด
สุดยอด
สุดเจ๋งสุดเจ๋งเดี๋ยวผมจัดโปรให้รอบความคันเดี๋ยวจะลดราคาให้อีกนะครับผม10 ฟุต
10 ฟุต
ยาวๆด้ามไม้กอก
ยาวๆ อือหือ
แก้ว
แก้ว
ไม่พูดมากเก็บคอ450
อืม
บาท
เฮ้ยถูกจังวะ
ถูกไหม10 ฟุต 450นะจัดโปร
โคตรถูก เฮ้ย
นะครับท่านผู้ชมจัดโปรรอกตัวไหนก็ได้เบอร์ 3,000 เบอร์ 4,000 ใส่กับรอกใส่กับคันนะครับท่านผู้ชมนะ7กับ8ฟุต ใส่กับรอกตัวไหนก็ได้จะเอา7หรือ8ฟุตก็ได้อยู่ที่ราคา
ราคา
ชุด7 8บวกรอกตัวไหนก็ได้ชุดละรอกบวกคัน650 บาท
จัดรวมกันเลยเหรอ
ใช่เอาไปเลย650 บาทคุณจะเอาอะไรก็ได้ผมจัดให้
อืม
650 บาท7 8เลือกไซส์ไหนก็ได้ บวกรอกเบอร์ไหนก็ได้650 บาท
อืม
และ9กับ10อยู่ที่ราคา
ราคา
ขึ้นมาอีก50 บาทชุดละ700 บาท
อ้วนเลย
ถูกต้อง
เฮ้ย
แจ๋ว สุดยอด
ขายวันเดียวมันหมดเลยมั้งเนี่ย
หมดนะครับผมขอโทษขออภัยด้วยที่พูดดังนะครับผม โอเคไปกินแล้วครับ
เอาละครับผม อื้อหือ
ตามครับดู action คันครับ
อื้อหือโอ้โห เฮ้ยทำไมคันตัวนี้มันโคนใหญ่ยังวะ
สุดยอดครับผม
สุดยอดมากเลย
ปลาเขื่อนก็สุดยอดครับบอกเลย
อือหือ โอ้โห action คันครับผม
สุดครับ
โค้งสวยมาก รอกของอะไรครับ
นี่อาชิโน่
LK
LK
จัดไป หืม ปิดเบรกอัดเลยครับผม <laughs> มาเป็นเรือดำน้ำเลยครับ ตัวนี้10 ฟุตนะครับผม โอ้โห ดูโค้งดูโค้งโอ้โห
ดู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  สุดครับสุดสุดสุด
โอ้โห โคตรสวย มาแล้ว โอเค
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เอาละครับผม
มาปิดเบรกกัน ดูครับว่ามันจะหักหรือเปล่าครับ7 ฟุตครับ
โอ้โห
7 ฟุตครับ
ตัวนี้7 ฟุตเนาะ โอ้โห action คันแม่งสวยว่ะ
ชอบคันสั้นก็เพราะแบบนี้
เยี่ยที่คันของอะไรครับตัวนี้
เป็นไพโอเนียนะครับผม
ไพโอเนียครับผมกับรอก
นี่กลาสนะครับ
ยี่ห้ออาชิโน LK ครับผม
ดูดูดู
จัดไป
ปัดให้ครับ
มาเป็นเรือดำน้ำเลยครับผม โอ้โหดู action คัน มาแล้วมาแล้ว
ดูครับดู ดูครับดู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 
โอ้โห
action กันครับ
โอ้โหโค้งให้สุด ขึ้นมา
ผมบอกเลยนะครับ โคตรสุด ก็ธนากรนี่แหละครับผม จะจัดโปรให้
กับรอกอาชิโน
อาชิโน LK เบอร์ 4,000 เบอร์ 3,000 ก็มี โอเค เดี๋ยวไปดูในคลิปนะคลาสมาเดี๋ยวผมจะมาทดสอบพลังของผ้าเบรกรอกตัวนี้นะครับผมก็คือ LK ของอาชิโนว่ามันจะสุดยอดหรือว่าลากมอไซค์กับคนหนึ่งคนได้หรือเปล่าอ่ะมาดู อ่ะปิดแน่นนะปิดแน่นเลย อ่ะเริ่ม ไม่ได้ปิด มาแล้ว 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 มาแล้วไป ไป ไป ไปครับไปครับไปครับไป ไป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  ไปเลยไป สุดยอดนะครับผมเดี๋ยวจะมาทดสอบนะครับรอก LK นะครับผมเมื่อกี้ทดสอบตอนนี้ปิดเบรกแน่นแล้วนะครับผมเซตค่าไว้ที่000นะครับมา เริ่มดึงแล้วนะครับเริ่มดึงแล้วนะครับผม ตอนนี้5กิโลแล้ว5ได้แล้วครับผม6ได้แล้วลั่นอยู่ที่6 7กิโลนะครับ7กิโล7 8กิโล สายขาดอยู่ที่8กิโลนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะแจ๋วเลย